คุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชนะคะหรือว่าเอ่อรางวัล Lifetime Achievement Award เป็นรางวัลสำหรับนักร้องที่เคยผ่านการประกวดบนเวที เค พี เอ็น Award และมีผลงานโดดเด่นเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม ปีนี้เรามอบให้กับใคร ไปชมกันค่ะ
ครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จุดเริ่มต้นของเวทีการประกวดร้องเพลงเวทีแรกในประเทศไทยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า สามสิบ ปี จากการผลักดันของคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชผู้ก่อตั้งที่มีปณิธานแน่วแน่ถึงการสร้างเวทีประกวดร้องเพลงของไทยที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจและยกระดับมาตรฐานศิลปินให้ทัดเทียมกับนานาชาติ เพื่อให้เวทีนี้ยังทรงด้วยคุณค่าและเกียรติแห่งถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยที่จะได้รับ การดำเนินงานกว่าหลายทศวรรษของเวทีการประกวดร้องเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยภายใต้ชื่อปัจจุบัน เค พี เอ็น Award ได้สร้างศิลปินคุณภาพระดับประเทศมากมายอาทิเช่นธงชัยแม็กอินไตย์ เจิดเจิดบุญสูงเนิน นันทนาบุญหลง อมิตาทาทายัง ปนัดดาเรืองวุฒิศพชายไกรยูนเสนเจนนิเฟอร์คิม จากเวทีการประกวดร้องเพลงที่ช่วยจุดประกายความฝันและผลักดันให้พวกเขาก้าวสู่การเป็นศิลปินแถวหน้าระดับประเทศที่ครองใจผู้ฟังจนถึงปัจจุบัน คือเจตนารมณ์และความตั้งใจของคุณหญิงพรทิพย์ที่ริเริ่มให้เกิดเวทีแห่งนี้ขึ้น จึงเป็นที่มาของรางวัลเกียรติยศคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดช Lifetime Achievement Award ที่จะมอบให้แก่บุคคลที่มีผลงานดีเด่นและเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เวทีการประกวดร้องเพลงแห่งนี้ได้ถือกำเนิดนักร้องหญิงในชื่อพรพันธ์ชุนหชัย หรือที่ในปัจจุบันเราเรียกเธอว่า เจนนิเฟอร์คิม กว่า ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิงที่เธอได้สร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลายปรากฏแก่สายตาคนทั้งประเทศสร้างชื่อเสียงจนเป็นที่ยอมรับในฐานะนักร้องหญิงดีว่าคนหนึ่งแห่งประเทศไทย และนี่คือผู้ที่เหมาะสมกับรางวัลเกียรติยศคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดช Lifetime Achievement Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และนี่คือรางวัล Lifetime Achievement Award มอบให้กับคุณเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ คุณกรณรงค์เดชเป็นผู้มอบรางวัลครับ และขอเชิญคุณเจนนิเฟอร์คิมขึ้นมารับมอบรางวัลครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่คิมค่ะ
และขอเชิญผู้เชิญรางวัลฮะนายปิยณัฐแดงคุณผลหรือว่าน้องโด่งครับ เชิญครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะฮะเพิ่งทราบว่าพี่คิมเองเนี่ยชื่อเดียวกับแม่ผมเหมือนกันนะฮะ
อาจจะไม่ต้องพูดก็ได้
เอาเหรอ โอ้โหสร้างผลงานมาเยอะไงพี่คิมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อให้พี่คิมกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งฮะสำหรับรางวัลนี้นะฮะพี่คิมครับ
และ
กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณ บุคคลท่านหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่คิดว่าตอนนี้ท่านคงอยู่บนสวรรค์แล้วก็มองเห็นความสำเร็จทุกๆอย่างที่เกิดกับ เค พี เอ็น Award ตรงนี้นะคะ ดิฉันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เล็กที่สุดส่วนหนึ่งใน เค พี เอ็น Award ที่คุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้หญิงที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของเจนนิเฟอร์คิมคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ทำให้นักร้องที่วันนั้นไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เชื่อมั่นในพรสวรรค์ เชื่อมั่นในความสามารถตัวเอง เค พี เอ็น Award เป็นอะไรที่มากกว่าแค่หาพรสวรรค์ในตัวนักร้อง แต่หานักร้องที่มีทั้งพรสวรรค์และแรงบันดาลใจในความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะเกิดคำว่าประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณเจนนิเฟอร์คิมและคุณกรณ์ณรงค์เดชมากๆครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทั้งสองท่านนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ